คุณก็คือคุณ เพราะอย่างนั้นถึงได้พิเศษในการเดินทางของชีวิต เป็นเรื่องปกติที่เราจะเผชิญช่วงเวลาที่ทดสอบจิตวิญญาณเรา ช่วงเวลาที่มีความพ่ายแพ้เล็กๆน้อยๆ กลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ในสายตาเรา เมื่อคำพูดที่เรียบง่ายกลับกระแทกกระทบใจเรา ท่ามกลางความปั่นป่วนและความท้าทาย การเตือนตัวเองว่าอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อย มาทำร้ายเรามากเกินไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณต้องให้กำลังใจและรักตัวเองให้มากๆ จำไว้เสมอนะครับว่า คุณคือสิ่งที่มีชีวิตที่งดงามและมีค่า ไม่ใช่เพราะความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่สถานะทางสังคม คุณค่าที่แท้จริงอยู่ภายในตัวคุณ การยอมรับและการรักตัวเองนี้ มันมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง มันจะปกป้องเราจากความรู้สึกผิด หรือตำหนิตนเอง โดยไม่สมเหตุสมผล จงยึดมั่นในความจริงแห่งเอกลักษณ์และคุณค่าของคุณ โปรดจำไว้ว่า คุณคู่ควรและควรค่าแห่งความรักและความเมตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตัวคุณเอง เพราะในชีวิตคุณไม่มีใครสำคัญไปกว่าตัวคุณอีกแล้ว ก่อนจากกันนะครับ ช่วยบอกหน่อยว่าในช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจจากใครสักคน คุณมีวิธีเยียวยา หรือให้กำลังใจตัวเองอย่างไรบ้าง อย่าลืมแชร์มุมมองของคุณมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จ กับลุงตี่ CEO